สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับ มาหาครูบาวัดป่านะครับท่านผู้ชม พามารับชมตรงวัดน้ำกันนะครับครูบาไล่ไปบอกบ่าวเฒ่านะครับฝันแล้วนะครับฝันได้ตองวดแล้วครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนาะครับ เลขความฝันบ่าวเฒ่าฝันว่าเด็กน้อยบอกเลขออกสองเก้าเก้าสอง นะครับ มาแปดสองท่านผู้ชม เนาะครับ เอานะครับเดินทางมาหอดมาถึงแล้วครับ บ่าวเฒ่านะครับจะพาท่านผู้ชมเข้าไปหาครูบาครับบ่าวเฒ่าได้สั่งไฟโซลาร์เซลล์นะครับพี่น้องสั่งมาเพิ่มสี่ดวงนะครับจะมาให้ครูบาเพิ่นใส่ทางเข้ามาในวัดนะครับ เนี่ยามมื้อคืนจะได้มีแสงสว่าง นะครับที่เอามาถวายครูบา อ่างวดที่แล้วนี่ครับครูบากติดหนึ่งดวง สองดวงอยู่พุ่นครับผม สองดวงแล้วก็อีกดวงหนึ่งอยู่หน้าประตูทางพุ่นครับผม สามดวงเนาะครับ บ่าวเฒ่าก็เลยสั่งซื้อส่วนโตมาเนาะครับท่านผู้ชมครับจะมาถวายครูบาอีกสี่ดวงเพราะว่าจะถวายทางเขามาพุ่นครับทางเขาเส้นมาพุ่นมันมืดเนาะครับ เส้นนี้มันมืดจะไม่ครูบาติดให้มันแจ้งสว่างเนาะครับท่านผู้ชม จะถวายครูบาอีกสี่ตัวนะครับสั่งมาแล้ว นะครับผม มี เอฟ ซี ก็ว่ามาเอาบ่าวเฒ่า คือบซื้อมาถวายครูบาเองนะครับสั่งมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ สั่งมาหกโตจะมาถวายครูบาสี่นะครับ จะไปถวาย ปู่ธุดงค์กลางป่าอีกสอง นะครับวังใดเพิ่นมันมืดนะครับ นี่นะครับเห็นแล้วมันมีแต่ปลาท่านผู้ชมนะครับ สั่งแล้วก็จะมาถวายครูบา ปิดทั้งหน้านะครับผม เอาเข้าไปหาครูบาน้ำกัน ไปรับชมน้ำกัน นี่ครับครูบาว่าฝันแล้วเขามาเลยบ่าวเฒ่าครูบาบอกบ่าวเฒ่า ฝันแล้ว ครับ เข้าไปหาครูบาน้ำกันพุ่นนะท่านผู้ชม ครูบาอยู่รูปเดียวนะครับ อยู่รูปเดียววัดป่าป่าอีหลีพี่น้อง มีแต่ป่า <laughs> ลมลื่นมีแต่ป่า นะครับนี่ครับ พุ่นนะครับผม เข้าไปกราบนมัสการครูบาน้ำกัน กราบนมัสการครับครูบา
เออเอา
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ ไฟติดหุงดีวะครูบา
หุงคัก
หุงสว่างดีไหมครับ
แม่น ก็ เฮาย่างไปข้อยก็เลยย่างไปเบิ่ง
ครับ
มันพ้อคนมันไปแฮ่งหุ่งไปอีกบัดนี้
แจ้งดี
เอาเออรู้จักความไปเถอะ
ครับ เอฟ ซี พวกเราบ้าวเทา คือบ่ซื้อไปถวายก็เลยสั่งมาแล้วท่านผู้ชม
ข้อยก็ย่างไปย่างมาแล้วย่างให้มันหุ่งเด้อ
ครับ
เล่นผู้เดียวแล้วบ่มีเวียกเด้
เล่นกับหลอดไฟเลยบ่ค่ะ
อืม
หาให้ไอ้
อยู่ผู้เดียว
ไทบ้านเพิ่นติดไปทางประตูทั้งผุนเนาะครูบาเนาะ
อืม ว่างว่างไปแล้วล่ะ
อีกอ่าอีกสี่ครูบาครับ
พอดีล่ะ
สี่สั่งมาให้อีกสี่
บ่ มันมีหม้องติดดอก
สี่อันท่านผู้ชมเออพอดีเพราะว่าบ่าวเฒ่าเห็นว่าสามอันนี้มัน
ค่ะ
มันติดได้บ่หลายจะแจ้งแต่เฉพาะวังศาลา
เพราะว่าเจ้าเจ้าเห็นรายละเอียดทุกอิริยาบถได้อยู่นี่
แมน
เพราะว่าเราเจ้าเข้ามา
ครับเขาเขา เขามาจะเห็นว่าต้องให้เพิ่นติดวังใดเนาะครูบา
ในลงคลิปผมยังเห็นแต่กุดกับนี่เนาะมันก็บ่ได้เห็น
<laughs>
ค่ะ
ดีนะละ
เออครับ
ไปอยู่
เอาคือว่าฝันแล้วครูบา
ฝันฝันต่องวดกับฝันวันพระอะเนาะ
ครับ
วันพระน่ะก็นอนวันพระก็ถ้าทำวัดทำว่าหยังก็นั่งภาวนาล่ะ นอนไปก็ไปฝันฝันไปฝนตกลิ้นย่างไปใส่มื้อไปพ้อปลาค่อสามตัว
ครับ
ปลาค่อสามตัว มาจาก มาจากคนละทาง
ครับ
ก็ปืนมาอยู่ตัวหน้าครูบาครูบาก็เลยอุ้มจับเอา
ครับ
ไปไปเห็นอีกตัวหนึ่งพอลอยมา
อืม
มันบ่มีมือจับเด้จับสองตัว
ครับ
มันคือผมงวดก่อนนอนก็ว่า <laughs> คือได้ในสมองอะคือ
ค่ะ
โอ้ยเล่มกลางบ่เขาว่าเพิ่นยังพมวนผู้มุงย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 ุงบืนน้ำ มาแล้วก็พอก็เลยเอาอันนี้หนีบเอานี่นี่กำหนีบหนีบ
ที่แขนครับ
แล้วบืนขึ้นมาดิเอาข้อมากายอันนี้ฮะข้อกายปั๊บ
ครับ
อันคือจังอันหูคือหยังนี่บ่ดีดปกติมันดีดอันเดียว
ครับ
ก็เลยมันปลาสามตัวมันบ่เป็นตัวเลขเด้หั่นมันก็ตี
ปลาสามตัวปลาค่อยไงบ่ครูบา
แม่นมันคมอะนะ
ครับ
ฝันแบบนี้มันอาจจะเป็นเลขก็ได้
ครับ
อันนี้คือฝันแรกตอนต่องวด
ครับ
ก็เลยเออ
ค่ะ ของครูบามื้อนั้นให้ สิบหก ก็ออกลาวเลยค่ะ
เล่าน่ะออกมาแล้วครับตกแรงมา
ครูบาฝันฝันที่ว่าเด็กน้อยบอกสองแปดไอ้สองเก้าเก้าสอง
ค่ะ ออกยามมื้อแลง
อือ
เป็นสองแปดเนาะครูบาเนาะโอ้ยเฉียด
อือ พ่อกูอันนั้น
ความฝันของครูบางวดที่แล้วท่านผู้ชมฝันว่าเด็กน้อยบอกนี่
มัน
บอกว่าเลข เลขออกเนาะครูบาเนาะ
เอามาพ่อเพิ่นถือเลขเว้าอวดกันสองคน
อืม อ่า
อวดกันพ่อกูถือเลขถือตัวใดเนาะว่าซั่นสองเก้าเก้าสอง
อืม อืม อืม
แล้วก็มาฝันอ่ะหน้าบอกที่พูดบัดนี้ในความเป็นจริงเราท่านได้ตายหน้าก็มาวัดเราก็ได้เราฝันได้สองแปดนาน
อืม
อืม
เราพอบ่มา
ค่ะ
ครับ
หน้าผู้ที่ ในข้อจริงเด้
ค่ะ
ไอ้นี่บ้านนี้ครูบาตีเป็นในฝันที่แรกมีฝันอีกบ่วันนี้
เอ็งก็มีนี่ตัวเป็นโตบัดนี้ก็ไล่ไปตาม
อ่าเอาฝันเห็นเป็นตัวบัดนี้
เอาเอาระดับแล้วก็คืนที่สองมากอะ มาฝัน ว่าไป สั้นๆ คมสั้นแล้วที่เฮาตีตีประมวลว่ามันสิเป็นตัวเลขได้ก็คือย่างไป ย่างไปบิณฑบาตไปบิณฑบาตผัด
ครับ
ในฝันน่ะ พอฝันปั๊บกับฝันว่าไปบิณฑบาตมีมียิ่งมียิ่งกับกับเด็กน้อยมาใส่บาตรให้ เอามาคอยจูบที่ต้มแล้วมัดใส่ถุงได้ไหม
ครับ
ต้มใส่ถุงแล้วก็หัดมัดนะแล้วก็มีแนวจีบมันพอ
ครับ
อืม ค่ะ
เอาเอามาใส่เอาถือมา ม้วนนะจ้าว่าซั่นมาบ่ใส่ข้าวใส่บักหอยสองถุง
ครับ
ข้อยก็เลยมาตีมั้ง ก็บ่สนใจดอก บัดนี้มามาคืนที่สามมันคืนนั้นมาก็มาฝันว่า ไปงานนิมนต์ไปลงไปไปงานนิมนต์นี่แหละ จักงานอีหยัง บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาใบปาวนาน่ะเอาเอาเขียนเงินให้เพราะว่าสายป่าเพิ่นสิเฮ็ดใบปาวนานะ
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็สิเขียน ให้เราเอาไปขึ้นเงินไปแลกอยู่กองอำนวยการ
ค่ะ
ในในใบปาวนานั่นมันเป็นใบปาวนาน่ะเห็นเขียน ห้าหมื่น บาท
อืม
โอ
แต่ว่าเขีย้นเลขห้า แต่บ่บ่เป็นเลขศูนย์ห้าหมื่นแบบนั้นเด้เขียนห้าแล้วก็
หมื่น
หมื่น
อืม
อืมค่ะ
แล้วบัดนี้ข้อยไปขึ้นเงิน ข้อยดีใจว่าซั่น ป๊าดบวชมาปานนี้บ่เคยได้ค่ายหลายปานนี้จักเทื่อ
ครับอืม
เออเพราะว่าห้าหมื่นป๊าด
คือได้หลายเลยติ
เจ้าภาพเพิ่นคือรวยคักแท้ป๊าดศรัทธาเพิ่นนั่นเนาะก็คิดในใจเนาะในฝัน
ครับ
บัดนี้เอาไปขึ้นเงินพันมันก็เป็นซอง ผัดในซองผันมันบ่แม่นห้าหมื่นไปเขียนเลขสองหมื่นบัดในซองผมบ่มีเงินบัด
ครับ
ปกติมันต้องมีเงินนี่แม่นบ่
ครับ
ไปแลกผัดเอาเอาเอาไปห้าหมื่นนี่ไปแลก ห้าหมื่นแล้วบัดนี้ ไปแลกมาผัด ไปเขียนบัดนี้สองเลขสอง หมื่นข้อยก็เลยตีเลยนะห้าสองก็จบกับหอยสอง
ห้าสอง
อืม
ถุงน่ะกอมกับฝันก่อนนั่น
ค่ะ
อืม
เลขก็คือ แต่สามแปดน่ะ บ่บ่เป็นโตเฮาตีเอาจั่งใดก็
ครับเตียว
ค่ะ
เด็กที่ว่าจับปลาคอ
อ่าปลาสามตัว
ปลาคอสามตัวปลาคอไงบ่มันไอ
โอ๊ย
เจ็ดสามเก้าสามคือเป็นแปดสาม
หอยกับปลากับแปดสามตัวกับสามตัวก็ตีสั้นๆเลยเนาะ แม่นบ่
ปลาบ่ปลาว่ามันเจ็ดป่ะครับ
จิ้มไปจิ้มมา อืมก็แล้วแต่สิ
ปลาค่อปลาค่อมีเกล็ด
อืมก็แล้วแต่
ค่ะ จะเป็นเจ็ดแปดสามแปดก็ได้เนาะค่ะ
อืมคือครูบา อืมแต่ครูบา เฮาฝันเฮามันมันเน้นในฝันเฮาเน้นในฝันคือป่า ก็คือจังอัน สามห้าศูนย์น่ะ
เจ็ดแปดสามหมดแล้วครูบา
คันเฮาไปตีกับกงกับแก้ไปแห่งลายไปเห็นบ่ไปตีผู้สามขาเพราะเฮาเป็นผู้ฝันมันคมอยู่หม่องจุดใด
เอาครูบาจะตีเป็นไง
ค่ะอืม
ตีก็คืออันนี้บ่เป็นโตบ่เป็นโตก็คือ
อันนั้นตีสามตัวปะแปดสามหรือตีแต่แปดสามครูบา
ตีแปดสามมาล่ะเพราะว่าเลขตัวนี้ในความคิดเพราะว่ามันสิแม่นลาง
ครับ ครับ ครับครูบาวัดป่าเนาะครับ
แต่สองห้าห้าสองนี่เพราะว่ามันสิเป็นบน
ครับ
ในความรู้สึกการที่จับใส่ก็เอาแปดห้าสามเจ็ดห้าสามโอ้เจ็ดห้าสอง
อืม
อืม
ค่ะ
แปด อันสิเอาเด้
แปดห้าสอง
แปดห้าสองเจ็ดห้าสองไปซะ
ดีตัวครับ
ค่ะอ๋อ
เจ็ดนี่แหละครับเจ็ด
แล้วแต่อันนั้น
เจ็ดแปดสาม เจ็ดห้าสอง
อืม
นะครับผม
ฝันว่าผู้หญิงเอาหอยใส่บาตรให้ติค่ะ
แม่น
แปดสามกับห้าสองเนี่ยนะครับครูบา
พ่อแล้วไปเขียนหลายซ้ำนั่นแหละจบ
อ่านี่ครับผมเพราะว่า ห้าป่ามันเป็นเจ็ดนะครับครูบาแล้วก็ครูบาเป็นพระพระเป็นเจ็ดเป็นแปดท่านผู้ชม
เออเออเออ แต่ อืม
นะครับนี่ครับ นี่ครูบากตีซ้ำนี้อันนี้ก็ ฝันมา
มันบ่แน่อาจจะเป็นบนเป็นล่าง
ครับ อย่าว่าหาซ่องหาหมื่นอย่าว่ามาหาศูนย์นี่เด้อครูบา
บ่มันบ่มีศูนย์เด้มันห้าหมื่นซื่อ
อ่ามันหารไม่ศูนย์เป็น
ค่ะ
มันมันมันเขียนคำว่าหมื่นเนาะ
หาเป็นหาแล้วก็หมื่นอืม
คันมันมีศูนย์โอ้ยอย่ามาดูเถอะดอก
อ่า
อันห้าศูนย์ข้อยก็เบื่ออย่าฝันเด้อข้อยว่า
เพราะว่าเอาหอยใส่บาตรบาตรมันเป็นกลมๆเลยค่ะครูบา
สาม นั่นล่ะ
ก็สิบ่หาศูนย์นั่นบ่ค่ะ
หือพระ
ถ้าตีแล้ว
บ่บ่ต้องตีดอกตีซำนี้ล่ะ
นะครับตีตามเอาตามคู่บานี่ครับท่านผู้ชมเพิ่นว่าบ่ให้เอาหลายตัวนะครับเนาะอันนี้บ้าวเฒ่า
ค่ะ ค่ะ
<coughs> คู่บามันได้แปดสาม บ้าวเฒ่าคิดว่าป่าเป็นเจ็ดแล้วก็พระเป็นเจ็ดเป็นแปดพี่น้องเจ็ดแปดสามนะครับ ครูบาฟันพระเป็นเจ็ดเจ็ดห้าสองครูบาว่าไอ้ที่หันเห็นเป็นตัวคือหากับสองบ่ครูบา
เออ แล้วก็มาหอยใส่บาตรนั่นสองหน่วย
ครับ
เอ้ยสองอันสองถุงน่ะ
อ่า สองถุง
หอยก็
ครับ หอยกับหาที่ครูบา
อืมตอนนั้นมันบ่
หาสอง อืม ครับนี่พี่น้อง อันผู้ใดมัก สองตัวนี่ก็ตัดเอาเนาะครูบาเนาะ
อืม
อ่าเดี๋ยวจังรอครูบาสรุป
แล้วแล้วจังเบิ่งอีกว่ามันสิมาลักษณะใด
อ่า หรือสามตัวผู้ใดว่ามักเจ็ดแปดสามก็เอาแค่แปดสามกับหาสองนี่ด้วยครับท่านผู้ชม นะครับ
เดี๋ยวจังเบิ่งอีกมาหามันมันหามันมาอีก
อันนี้สามตัว อืมครับครูบาขึ้นมาก็แค่แปดสามกับหาสองเท่านั้น นะครับบอลายครู
อันปล่อยไปก็จุดนั้นก็ปล่อยไป
ได้ครูบา
มักบ่พื้นมักมักนั่นบ่ตัวนี้มัก
ครับ หาสอง
แม่น
มักหาสอง
เพราะว่า ครูบาเป็นผู้ฝันเฮารู้
ครูบาผู้ฟัน
ค่ะ
เฮารู้เพราะว่า
อืมมักหาสอง เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ความคม
เดี๋ยวจังรอมารอบหน้าก็ได้อาจอาจจะได้เอาไฟโซลาร์เซลล์มาถวายครูบานำ ท่านผู้ชมกราบขอบคุณขอบคุณครูบาขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม พบกันคลิปหน้าแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ